ฮะ ผู้ใดดึงบ่ออกเบิ่งเด้อ เฮ้ย อยากบอกอยู่ หลายคนก็ดึงบ่ออกครับ หลายคนก็ดึงออก หลายคนก็ฮู้ หลายคนก็บ่ฮู้เนาะ ฮะ อยากบอกอยู่ ใส่ไปจั่งซี้เด้อ เห็นบ่ครับ ยางมันกออยู่เนาะ ยางมันกออยู่ก็เอามันไปทางใดก็ได้ครับ เอามันไปหานิ้วชี้ก็ได้ แล้วก็ดึงเส้นในเลยครับ เห็นเส้นในบ่ ดึงลอดเข้าไปครับ กระเถิกมันออกซื่อครับ มันสิออกทางข้างเด้อ <laughs> อยากบอกอยู่ครับ หลายคนดึงบ่ออก ง่ายๆ ครับ เบิ่งนะ เอามาหานิ้วโป้ก็ได้ครับ มาทางนิ้วโป้เด้อ ทางนิ้วโป้ก็ได้ครับ เห็นบ่ เบิ่งมันสิออกไปได้ ดึงเส้นในนะครับ จับเส้นในมา นี่ครับ มันสิออกมาแบบซี้